ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งผักแป้นที่เราปลูกไว้เนาะค่ะเนาะ แบบเราเอาแบบเป็นดินทรายน่ะนะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังติดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราก็สิใส่ฝุ่นขี้งัว แต่ว่าตอนนี้เราจะมาลองเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ จะเอาใบไผ่เรามันหลายนะ เราสิเอาใบไผ่มาปกซะก่อน แล้วก็จั่งเอาขี้งัวลงค่ะ เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เราก็เก็บใบไผ่มา เก็บมาใส่กระสอบมาเนาะค่ะเนาะ เราสิเอามาใส่แปลงค่ะ ค่ะ นี่ก็อีกแปลงหนึ่งค่ะ ที่เราปลูกไว้เนาะค่ะเนาะ มันก็กำลังติดค่ะ สำหรับผักแป้นเนาะค่ะเนาะ ที่เราปลูกไว้ เราปลูกอันนี้เราก็ปลูกแบบตัดใบเนาะค่ะเนาะ ปลูกแบบตัดใบ แต่ว่าเพิ่นก็กำลังขึ้น หน้าดินเพิ่นก็จะแห้งแหน่ เราก็สิเอาใบไผ่มาลงซะก่อน แล้วจั่งเอาขี้งัวมาใส่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันนี้ก็คือบ่มีหลักการอิหยังหรอกเนาะค่ะเนาะ ก็คือว่าความคิด ก็คือว่าปกหน้าดินไว้จั่งซี้นะ เราก็เลยเอาใบไผ่มาลง คือว่าใบไผ่มันหลายเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ได้ว่าผสมก่อนหรืออิหยังดอกค่ะ เอาใบสดๆมาเลย เพราะว่าตามหลักแล้วอะ ตามที่เราปลูกอะ ผักแป้นนี่จะเป็นพืชที่แบบว่าตายยากเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เราก็เลยเอาใบไผ่มาลง ปกหน้าดินไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ฝนตกอยู่ ฝนตกดุเนาะค่ะเนาะ เพราะมันเป็นหน้าฝนน่ะนะ เราก็เลยต้องเอาใบสดๆมาใส่เลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ เราก็เอาใบไผ่มาคลุมหน้าดินไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ สำหรับผักแป้นค่ะ สำหรับผักแป้นที่เราปลูกไว้แล้ว ทีนี้มันติดแล้วเนาะค่ะ ปลูกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ประมาณนี้ล่ะค่ะ ค่ะ แล้วทีนี้ก็เพิ่นก็ติดแล้ว เราก็เลยเอาใบไผ่มาปกไว้ แล้วจั่งสิเอาขี้งัวมาใส่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับผักแป้นกระถาง เอ้ย ผักแป้นปลูกเป็นแปลงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นแปลงน้อยๆค่ะ เดี๋ยวเราก็สิเอาใบไผ่มาใส่อีก นี่ก็อีกแปลงหนึ่งค่ะ อีกหนึ่งแปลง อันนี้ก็ได้เอาใบไผ่มาใส่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ เพิ่นติดแล้วเนาะค่ะเนาะ สำหรับผักแป้นนี่ เพิ่นกำลังแตกใบแตกหยังออกมานะค่ะ เราก็เลยเอาใบไผ่มาลองเบิ่ง มาคลุมหน้าไว้เนาะค่ะเนาะ คลุมหน้าแบบ เฮ็ดแบบว่าบ้านๆ เฮานี่ล่ะค่ะ เฮาบ่ได้มีหลักการอิหยังเนาะค่ะเนาะ ก็คือว่าเฮาเอาใบไผ่มาคลุมแล้ว เฮาจั่งสิเอาขี้งัวมาใส่อีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ก็หน้าฝนน่ะนะ เฮาก็เลยต้องเอาใบไผ่สดๆ มาคลุมไว้ก่อน บัดห่าน่ะเฮาจั่งเอาขี้งัวมาลงเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าดินที่เฮาก่นมาน่ะ มันจะเป็นดินเหนียวค่ะ มันจะเป็นดินเหนียว บัดเทื่อนี้พอฝนตกแล้วอะ ดินมันก็จะแน่นเนาะค่ะเนาะ ดินมันก็จะแน่น เฮาก็เลยเอาใบไผ่มาลงซะก่อน จั่งเอาขี้งัวมาลงค่ะ สำหรับผักแป้นเนาะค่ะเนาะ เฮาว่าอั่นผักแป้นนี่มันก็สิปลูกแบบว่าปลูกง่ายเนาะค่ะ ปลูกง่ายก็ตายยากเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ปลูกง่ายมากเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ มาถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ คือว่าก็ส่ำเป็นการทดลองอะล่ะ เพราะว่าเฮาก็บ่เคยอันนี้คือกันเนาะค่ะเนาะ ก็คือเอาใบไผ่มาลองเบิ่งซะก่อนค่ะ ขอบคุณนะคะที่กดติดตาม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ